ก็สวัสดีครับ ครับคลิปนี้ซานนี่ก็ได้กลับมาจากกระบี่ครับ กลับมาอยู่จังหวัดตรังครับ ตอนที่ไปทำงานกระบี่ก็ไม่ได้ไปถ่ายครับไกลเกินครับ ไม่ค่อยสบายด้วยครับ เนี่ยเพิ่งกลับมาตะกี้ครับ นี่คันนี้บอกขายนะครับคันนี้ร้อยเก้าห้าครับ หกแสนแปดต่อรองครับ ร้อยเก้าห้าเดิมเดิมนางฟ้านะครับ เกียร์กระแทกนะครับ รถเดิมเดิมห้างแท้ครับ แล้วก็ หัวยาวครับหัวยาวที่อยู่หลังซันนี่ครับคันนั้นสองแสนแปดครับต่อรองครับ คันนั้นก็บอกขายอยู่ครับ <coughs> บอกขายหมดนะครับ ยกเว้นสองคันนี้ครับนี่ครับ ซันนี่กับสิบล้อสองคันนี้ครับ ไม่ขายครับ แล้วก็ พี ซี ร้อยรุ่นหนึ่งครับ ครับ พี ซี ร้อยรุ่นหนึ่งครับเดี๋ยวไปดูครับ นี่ครับ พี ซี ร้อยรุ่นหนึ่งครับ คันนี้บอกขายอยู่ครับ มีหัวคีบไม้เรียบพร้อมนะครับ ตอนนี้ใส่ปุ้งกีอยู่ครับ ช่วงล่างสวยครับเอาไม้บรรทัดมาวัดได้เลยครับ ช่วงล่างนะครับ ครับ สวยครับ เละครับตอนนี้ทางเละมากครับ ไม่รู้จะเดินทางไหนครับ คันนี้บอกขายสี่สิบสองต่อรองครับ สี่แสนสองต่อรองนะครับ ปีสี่ร้อยครับ รุ่นหนึ่งครับ รถมีแอร์พร้อมนะครับ มีรูสปอกเก็ตครับ นี่ข้างหนึ่งครับ คันนี้สี่แสนสองต่อรองนะครับ เดินยากมากครับ อันนี้โป๊สวิงครับ เหยียบเครื่องครับ มีเทอร์โบด้วยครับ ร้อยยี่นะครับไม่ใช่เหนือไม่ใช่ร้อยนะครับร้อยยี่ครับ มีเทอร์โบครับ พูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับ เป็นร้อยยี่ขีดหนึ่งครับ <coughs> อืม เครื่องสวยครับ เครื่องสวยเครื่องสวยครับ ไอ้นี่สี่สิบสองต่อรองนะครับสี่แสนสอง คือเอาไปก็ใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องไปซ่อมอะไรเลยครับ นี่ครับ ไอ้ที่ไปซื้อมา สองแสนกว่าสามแสนกว่าแล้วไปเอาไปซ่อมเป็นแสนอีกนะครับ แต่นี่ไม่ต้องซ่อมอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทเครื่องดูครับ นี่ถึงนี้มีรอยปะนี่นะครับ นี่ครับ ถึงนี้มีรอยปะนะครับ ปะไว้ไม่สวยนะครับ ที่เดียวครับ ปะไว้ไม่สวยครับ ไอ้ที่ว่าเล็กน้อยก็ต้องถ่ายให้ดูนะครับ อยากดู เนี่ย อ๋อไม่มีหม้อครับลืมไปครับ ไม่มีหม้อเบ็ดครับ แต่คันนี้ ไอคอนโซลนะครับ สวิงอยู่ซ้ายขวาเลยนะครับ ไปสลับคอนโซลเลยนะครับ สวิงอยู่ซ้ายขวาครับนี่ครับ เมื่อก่อนมันขึ้นลงนะครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ซ้ายขวา เทียบ ลูกหมากนี้ไม่ไม่ยังไม่ควักนะครับเนี่ย ยังยังไม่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 ควักนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ นี่ครับ เสียดายไม่ได้ติดเครื่องครับไม่มีแบตครับไม่มีหม้อแบต โอเคครับไอ้ที่ว่าไม่ดีก็ถึงนี้อยู่มุมเดียวนะครับ ที่ปะแล้วไม่สวยครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ สนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด เก้านะครับ แล้วก็มีรถ แทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้ก็บอกขายอยู่ครับ อันนี้ก็สี่สิบสองต่อรองเหมือนกันนะครับ ช่วงล่างใหม่มาครับคันนี้ช่วงล่างใหม่เลยครับ รถใช้งานปกตินะครับแต่ว่าตอนนี้หยุดใช้งานครับเพราะว่า เขาหยุดกิจกิจการนะครับ ขายทุกคันนะครับยกเว้นอ่าไอ้คันนี้แล้วก็ซันนี่คันใหม่ครับ คันอื่นขายทุกคันเลยครับ ขายกิจการเลยครับ โอเคครับ คลิปนี้ bye bye ครับ ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ ศูนย์หกสาม ศูนย์หกศูนย์ ศูนย์สามแปดเก้า ครับ สนใจกันไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ